ไม่ร้อง วันนี้เพิ่งร้องเนี่ยทุกคน
อยากกินนม
ดูพี่ๆเขามาดูน้องเยอะเลยเนี่ยเห็นปะ พี่ๆเขามาดูน้องเยอะเลย เขาอยากรู้ว่าน้องเลี้ยงง่ายหรือเปล่า นะพี่ๆเขามาดู 4,000 คนนะ
ฮะจริงเหรอ
4,000 ใช่
เมื่อไหร่คูบซอยกันเนอะ
เขามาดูว่าน้องเลี้ยงง่ายหรือเปล่าน่ะเขาอยากเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์กันเนี่ยเห็นไหมเขามาเฝ้าน้องทุกวันเลย
พี่จุกร้อง
เขามาเฝ้าน้องทุกวันเลย พี่ๆไปดูน้องถ่ายแบบด้วยนะวันนี้คุณแม่ลงคลิปไว้นะคะ ลงคลิปไว้ตะกี้
อ๋อ
ไปดูได้เลย
แสดงว่ามันไม่ดันคลิปแต่ดันไลฟ์สด
คลิปมันปิดกัน มันเป็นไรไม่รู้ทุกคน ลงไปแล้วแล้วแบบมันไม่ไปอ่ะวิวมันไม่ดันอ่ะ เลี้ยงลูกเก่งมากขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลเก่งไหมครับฮัลโหลเก่งไหมครับ
ฮัลโหลเก่งไหมครับดูชิ ดูแล้วจ้าคลิปไม่ขึ้นฟีดใช่ค่ะมันจะแบบลงไปแล้วมันปิดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อเช้าก็ลงคลิปวันคลอดวันอยู่ห้องผ่าตัดก็ลงไปแล้วตอนแรกก็ยังไม่ฟีดแต่อยู่ๆก็ขึ้นฟีดแล้ววิวไปเป็นแสน
อารมณ์มันปิดอยู่แล้วเหรอ
ไม่รู้
จะขายของช่วยแม่เหรอครับ ฮะตื่นมาขายของช่วยแม่เหรอครับ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ฮัลโหลนะ
โอเคไหมครับ นะครับเสร็จปิ้งเลยโอเคไหม เสร็จปิ้งเลย แมนยูน้อยใช่ไหมคะ
แมนยูน้อย
น้องเป็นแมนยูน้อยหรือเปล่า เลี้ยงง่ายครับน้องเลี้ยงง่ายมากเลยครับ จะหมดแล้วลูก ทุกคนคนแบบน่าจะเป็นเพราะว่าขึ้น คนขึ้นแบบช่วงแรกๆแล้วก็หวบ TikTok ก็ประหลาดประหลาด ไม่มีรูปไหนเลยลืมตาเลยใช่ค่ะเขาทีมงานเขาจะกล่อมให้หลับอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าน้องจะได้แบบจัดท่าง่ายออกไปดูคลิปกันเปล่า <laughs> ไม่รู้ ทีมงานเขาจะให้แบบน้องหลับอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าต้องกล่อมให้หลับ ทานนมแม่ค่ะ นมแม่ครับ บอกพี่ๆเขาไปว่ากินนมแม่ครับ
ฮัลโหล
ทำไมน้องอยากกินนมเยอะจังช่วงนี้
ดูจุกหลอก
ตัวเองให้น้องกินรอบนี้ก่อนไม่ได้หรอแล้วรอบต่อถ้าเกิน3 ออน
ก็ออนหนึ่งอะไร
เอออันนี้ออนหนึ่ง
ถ้าอยากกินค่อยกินอีกออนหนึ่งแล้วก็พอก่อน
เออก็กินสองออนแล้วก็พอไง
ถ้ากินอีกก็คือต้องจุก
หรือสูงสุดสัก 3ออน
กินไปแล้วแต่กินมันกินแบะ เพิ่งได้ชั่วโมงเดียวเอง
หมอไม่ให้กินน้ำค่ะ
ฮะ
ขวดนมของพี่เจนค่ะ
ถ้าหิวอีกก็กินอีก ออนหนึ่งถ้าหิวอีกก็ต้องอันนี้
น้องทานครั้งละกี่ออนครั้งละ2แต่ตอนนี้คือน้องแอลกิน
สามแล้ว
หนึ่ง
3ค่ะทุกคน
หนึ่งหาสาม
แอล
แล้วกินหมดด้วยแอลกินอีก2ออนก็คือแบบบ่พอ
ถ้าสามออนก็คือต้องหยุด
ตอนนี้ไม่อิ่ม
เออ3ออนพอแล้วเนาะลูกเนาะต่อไปเนาะ โอเคไหม
ไม่จะให้กินอีกดี ขนาดคน3 เดือนเขายังกินแค่3ออนเอง
บัดตอน <laughs> ตอนออกจากโรงพยาบาลนั่นนะปุ๊กกันมาสั่น
ถ้ากินเยอะจะเป็นแบบ overfeed ไงมันจะแบบ
เป็นแล้วเนี่ย
เขาจะกินเสร็จแหวะแหวะแหวะออก
กินนมแม่ค่ะผู้ชายกินเยอะใช่ไหม น้อง
สีเหมือนแล้ว
มันจะหมดครับ หมดแล้วครับ กินให้หมดครับ อันนี้1ออนพอ เพราะว่าเพิ่งกินไปชั่วโมงตะกี้ปกติต้องเว้นแบบ3ชั่วโมงใช่ไหมแต่ตะกี้เพิ่งกินไปประมาณชั่วโมงนิดๆเองอะแล้วอยู่ๆก็ตื่น
ต้องเป็น 2 ชั่วโมงหา3 ชั่วโมง
จะกินอีกเฉย
เพราะว่าเพิ่งแบะนมไป
บ้านนี้ตี 2ตี3ใช่ก็ประมาณนั้นค่ะ
เออ
ประมาณตี 1ก็นอนแล้วแต่รอบเขา
เอามา
พอยังพอก่อนเนาะเดี๋ยวไปเติมให้
ดูสิ
โอเคครับเดี๋ยวไปเติมให้ครับ ไปเลยก่อนครับ
โอ้ โอ้ย แก้มเริ่มออกแล้วนะน้องอ่ะ
น้องแม่อุ้มน้องพาดบ่าไม่เป็นอะ แต่เวลาอุ้มพาดบ่าแล้วเลอดีไง
ใช่
คนอีก
อ่ะ
เฮ้ยเอาคอนพาดบ่า
เออ
คนอีกอีกนิดนึง
เอาขึ้นทางใด
<laughs> อย่า กูจะสิเอ็นดูแม่เลยเอ็นดูแม่ปากบิดปากเบี้ยวสั่นเก่ง
ลงก่อนเนี่ย เฮ้ยต้อง
เน่
จับลูกตรงดิ
เลยแล้ว
วุ่น
อ่า
เก่งมาก
เน่
เนี่ย นั่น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  นั่น ผ้าเช็ดปาก
เอ
เอ๊
พอ ให้หิวให้หิว
ฝามันอยู่แสลูก ฝาขนม
เอาอยู่นั่นนะ ฝาตัวนั้น
โอเคไหม happy ไหม น้อง happy ไหม
โมแมนนี่อยู่นี่
ฮะ น้อง happy เปล่า ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวแม่ก็ชินเอง ทางนี้เอียงคอตามแล้วค่ะ
เห็นเคยพูดอยู่
ทุกคนหนูเป็นคนหนูอุ้มพาดบ่าไม่เป็นหนูกำลังฝึกอยู่ แต่เวลาอุ้มพาดบ่าน้องเลอดีกว่าการที่เราจับอุ้มไง
บ่อิ่มติเลยจัง
จับเลยอีก
โบอิ่มมันแล้วแบบนี้
นี่แหละ
เนาะ ไหนน้องอ้าปากดูถ้าน้องจะกินอีกน้องอ้าปาก
จับลูกเลย
ถ้าน้องจะกินอีกน้องอ้าปาก
จับท้องดูนี่ตัวเอง
ฮะถ้ามาหาหิงแล้ว
พูดนะ
เลย
อู้ดังปุกปุกเลยท้อง
น้องไปหาหมอไหม
สวดแต่ลงไปหาหมอ เออเออ ได้แล้ว
ได้แล้วจังใด
มึงก็อย่าเอามาอันเอา
ขอ
อย่าเอาตัวเองเอ็นดิ
ชิดชิด เออเอาชิดชิดตรงนี้
น้องจะกินนม
เถือปิดปากปิดปากเบี้ยวน้ำ
เนี่ย
<laughs> ผู้อยู่น้ำก็เก่งมาสั่น
ไปหาป๊าป๊านะ ให้ป๊าป๊าอุ้มพัดหวานนะ
คุณพ่อเริ่มเซียน
ตัวเองนี่ตัวเองอย่า
กูก็
น้องไม่เข้าเต้าค่ะน้อง
ตัวเองเอ็นเข้าใจไหม
ก็เข้าแหละทุกคนแต่ว่าหนูไม่ได้เอาเข้าไงเพราะตอนแรกน้อง
เออนั่นดี
หนูหัวนมเล็กมากหัวนมบอดเลยแหละแล้วน้องดูดไม่ได้เราก็เลยให้น้องดูดขวดเลย
กูก็กินแล้ว
ง่ายดี ครั้งแรกน้ำนมมาเยอะไหมคะปั๊มได้ครั้งแรกตอนนี้13 วัน 12 13วันปั๊มได้รอบละ8 ออนรอบละ6ออน
เก่งมากครับ พี่หญิงเหรอ ทำไมลูกตุ่มขึ้นหน้า
มีครั้งหนึ่งเป็น10 ออน
ทายาไหมลูก
กำลังเป็นตุ่มมั้ง
ป๊าป๊าไม่อยู่ตุ่มขึ้นหน้าเลยเนาะ เนี่ย
ทายาให้น้องค่ะทามหาหิง
น่า
ทามหาหิง
เป็นกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคย
ใช
<laughs> มาหิ
่ ทุกคนไฟเบอร์ถึงกันหรือยังมีใครของถึงแล้วบ้างคนที่ได้ลองอ่ะ
อะไรอีกไหม อะไรไหมครับ
เยอะมากค่ะแม่ทานอะไรทานน้ำหัวปีค่ะวันหนึ่งปั๊มกี่รอบปั๊มทุก3ชั่วโมงค่ะ
ไปเอานั่นน่ะ
ใจเงินไป
บางทีก็ตกรอบบ้าง4ชั่วโมงบ้างก็มี
จะ
ดูพ่อเอาพาดบ่าหน่อยค่ะ ไหนใครได้ไฟเบอร์ไปแล้วบ้างที่เปิดโปรกัน มีใครลองทานแล้วบ้างคะเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย อันนี้ไงคุณพ่อ
ไม่ได้เอาผ้า พาดบ่าก็จับแบบนี้ครับทุกคนจับคอไว้ก่อน ตรงนี้ เลยยังเลยแล้ว ก็จับเวลาลงก็จับตรงเอ็นคอเขาลงก่อน เนาะข้าวอ่อนเนาะลูกเนาะต้องเป็นแบบนี้ โอเคไหม ไปหาแม่ไป อ่ะ ตัวเองกันลูกหน่อย ให้คุณแม่เขาฝึกเลี้ยง
<laughs> ไอ้เต้าน้องของแม่ น้องของแม่เหรอ น้องแจ็คกี้ไหม <laughs> พนา
อืม
<laughs> อ้าปากหานม คาโลแม่คันแค้วลูกจังเลย
เราหายข้างหนึ่งใช่มันรองเท้าใหญ่ก่อนเกินตัว
<laughs> ถุงมือกับถุงเท้าเหลืออย่างละข้าง หาอยู่ค่ะพี่ๆอันนี้นี่ถุงเท้า เดี๋ยวใส่ทีเดียวตอนเขานอน ตอนนี้ได้อยู่ ถุงมือน้องอยู่ไหน ถุงมือน้องนำหล่นที่ไหนกะ
แถวนี้แหละ
ตัวเองลูกหิวนม
ลูกที่กินแว่หรือจะกินนม
ให้ลูกกินหน่อยอีกออนนึง
อืม อืม
นี่เหรอ
ใช่
น้องได้14 วันค่ะ พี่ๆเขาบอกน้องเป็นนายแบบอะลูก อ่ะ พี่
ถังขยะ